สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อันนี้ขายนะ ก็ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อนะคะทักได้ที่ไลน์นี้ค่ะโคมนวันสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หรือว่าอีกไลน์หนึ่งนะคะไลน์นี้ค่ะ naonaoshop ค่ะ ก็ทักได้ทั้งสองไลน์เลยนะคะ ก็ตะกร้าแรกนะคะ ราคาแรกจะเป็นราคา ยี่สิบ บาท มีทั้งหมด สี่ ตะกร้าค่ะ ตะกร้าแรกนะคะ คือตะกร้านี้จะเป็นพวกของมาใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังปอนนะคะสโลนะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆโลค่ะ โลล่าซอสสโลเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ซูชิอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกเมลอนบัน อันปังแมน แล้วก็เพื่อนของอันปังแมนก็มีนะคะ บันราดซอสประมาณนี้นะคะ ยี่สิบห้าบาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นกูเดทามะบนขนมปังแผ่นค่ะ แล้วก็เป็นแพนด้าบันนะคะ อันนี้จะเป็นบันสโล แล้วก็เป็น อันนี้จะเป็นหอยนะคะ หอยราดซอสนะ อันนี้นะคะที่มาใหม่ก็จะเป็นทาร์ตไข่กูเดทามะค่ะ อันนี้ก็เป็นซูชินะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้ก My Mary โดนกัดน่ารักมากนะคะ สโลด้วยเอามาหลายชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นบัตบันนะคะ เอามาครบทุกหน้าเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตะกร้าสุดท้ายนะ ก็จะเป็นพวกปังแผ่นนะคะ ที่มาใหม่ก็จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium นะคะ เป็นไซส์กลางนะคะ แต่ว่าขายในราคามินินะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ มีทั้งเป็นที่แบบหน้าตาสโลทุกชิ้นนะคะ สโลมากด้วยนะ แล้วก็มีเป็นแบบซอสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นปังแผ่นกูเดทามะแบบนี้ค่ะ สโลเหมือนกันซาลาเปาโดนกัดนะคะ แล้วก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็มีเป็นปลาทายากิด้วยนะคะ แต่ล็อตนี้นะคะ มีแพ็กเกจเพิ่มมาด้วยนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้น ยี่สิบบาทเท่าเดิมเลยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นราคา ยี่สิบบาท มีทั้งหมด สี่ ตะกร้าค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา ห้าสิบบาท มีทั้งหมด ห้า ตะกร้าค่ะ ตะกร้าแรกนะคะ จะเป็นปังเนยสดทุกชิ้นเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นสินค้าแนะนำนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ สโลมากๆ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ก็อันนี้แนะนำเลยเอามาเยอะมาก ขายดีมาก อันนี้เป็นปังเนยสดค่ะ ตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกก็จะเป็นโดนัทค่ะ ก็อันนี้มีหลายสีนะคะ นิ่มสโล แล้วก็เป็นปังปอนแนวตั้งค่ะ อยู่ในแพ็กเกจนะคะ นิ่มๆ แล้วก็มีเป็นเค้กพุดดิ้งค่ะ ไอติมแท่งนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนแบบนี้นะคะ ไอติมโคนโดนกัด สโลนะ แล้วก็เป็นไอติมหมี แล้วก็เป็นเต้าหู้มีหน้านะคะ แล้วก็มีเป็นคิตตี้เฮดบัน สโลเหมือนกันนะ แล้วก็มีเป็นตัวคิตตี้ค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะ ก็ห้าสิบบาทตะกร้านี้มีประมาณนี้ค่ะ ห้าสิบบาทตะกร้าต่อมานะคะ ก็จะเป็น bun ค่ะ อย่างแรกจะเป็น medium bun กูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็น bath bun อันนี้เอามาครบทุกหน้านะคะ slow มากเลยนะ แล้วก็มีเป็น bun ธรรมดาเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ slow นะ ก็อันนี้จะเป็นพวก bun ค่ะ ต่อมาตะกร้านี้นะคะ ก็จะเป็นพวก bun แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็อย่างแรกมาเริ่มที่แฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะคะ ก็นิ่ม slow มากนะคะ ขายดีเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็เป็น bun อิโมจินะคะ อันนี้ก็ครบทุกหน้านะคะ มันจะมีประมาณแปดหน้านะคะ slow ทุกชิ้นเหมือนกันเป็นไซส์ medium นะคะ แล้วก็มีเป็น bun อิโมจิแก้มแดงนะคะ แล้วก็ bun กูเดทามะแก้มแดงก็มีค่ะ slow ทุกชิ้นค่ะพวก bun ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าสุดท้ายค่ะ อย่างแรกก็จะเป็น อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะ ก็ล็อตนี้งานสวยมากเลยนะคะ มันเนียนมากเลยนะ ก็อันนี้มัน slow นะคะ ประมาณนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้ค่ะ ก็มีหลายสีนะ แล้วก็มีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ชุบ มีเป็นสตรอเบอรี่ชุบสตรอเบอรี่แล้วก็ชุบช็อกโกแลตนะคะ ก็ล็อตนี้นิ่ม slow นะคะ ไม่แข็งนะ น่ารักมากๆ แนะนำเลยนะคะ มาใหม่ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้จะเป็นชินเมโจไดค่ะ อันนี้เหมือนของจริงมากๆเลยนะคะ ก็นิ่ม slow เหมือนกัน อันนี้ก็มาใหม่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ นิ่ม slow เหมือนเดิมค่ะ ก็อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ ห้าตะกร้านี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาหกสิบบาทค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็น bun ในแพ็กเกจค่ะ ก็อันนี้เนื้อมันจะ soft ๆมากเลยนะคะ นิ่มมากๆ slow ด้วยนะคะ มีหลายสีนะคะ สีเหลืองก็มี สีแดงก็มีนะคะ แล้วอย่างต่อมาจะเป็นเค้กนะคะ ก็อันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกัน สีสวยมากนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะนิ่มๆค่ะ ก็มีหลายแบบนะคะ แบบรูปหัวใจแบบนี้ก็มีนะ แล้วก็จะมี magnet ข้างหลังด้วย แต่บางอันก็ไม่มีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นพวกของยืดค่ะ ก็อย่างแรกจะเป็นโมจิยืดนะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้ก็จะยืดเล่นมันมากๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็น โมจิยืดอันนี้นะ นี่นะคะ ก็จะเป็น โมจิยืดเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันเหลือชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีหลายชิ้นค่ะ เข้ามาใหม่ เล่นมันเหมือนกันนะคะ ยืดได้ แล้วก็มีเป็น อันนี้จะเป็นอุนจินะคะ อุนจิน้ำนะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็พวกนี้นะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทค่ะ ก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท มีสองตะกร้านะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นลูกพีชหรือลูกท้อนะคะ นี่นะ นิ่มมากนะคะ สโลว์มากๆด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยขายดีด้วยนะคะ นี่นะหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็อันนี้มาใหม่ค่ะ จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ มี มีสองแบบค่ะ แล้วก็ข้างหลังจะมีแท็กนะคะ แล้วก็มีบาร์เชนหลายสีเลยนะคะ ตัวนี้ก็นิ่มสโลว์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมนะ ก็นี่ค่ะ เป็นชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ก็อย่างแรกค่ะจะเป็นพีชน้ำค่ะ ก็มีสองสีนะ สีเหลืองก็สีชมพูค่ะ ก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นมีเป็นกล้วยเด้งนะคะ กล้วยสควิตทอยนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นของยืดอย่างแรกนะคะ จะเป็น แครอทยืดนะคะ จะมีสายตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ไว้ติด ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีเป็นข้าวโพดยืด แล้วก็เป็นผักกาดยืดนะคะ อันนี้เล่นมันทุกชิ้นเลยนะตะกร้านี้ แล้วส่วนพวกของไส้ไหลนะคะ อย่างแรกจะเป็นกูเดทามะไส้ไหล มีสีขาวด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีเป็นคาบิไส้ไหลนะคะ นี่นะคะ มีแท็กด้วยนะ แล้วก็เป็น อ่า อันนี้เป็นคิตตี้ไส้ไหลค่ะ ไส้เป็นสีชมพูด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีแท็กด้วย ก็มีประมาณนี้ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชิ้นละนะหนึ่งร้อย ก็อันนี้เพิ่มเติมหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะ ก็จะเป็นพวกบันนะคะ อย่างแรกจะเป็นบัสบันนะ นี่ค่ะ เหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ นิ่มๆนะคะ สโลว์นิดๆ แล้วก็มีเป็นพวกบันแบบว่าหน้าซานิโอนะคะ ก็นิ่มสโลว์นะคะ อันนี้จะเป็นปอมปอมปูลิน อันนี้ไมเมโลดี้นะคะ อันนี้ชินนามอนนะคะ สีเขียว สีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีเหลือง อันนี้หน้าปอมปอมโปลินสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าสัตว์ประหลาดนะคะ สีชมพู ก็หนึ่งร้อยบาท พวกบันมีประมาณนี้นะ ก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ก็มีแต่แบบพวกนี้นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแมวน้ำค่ะ นิ่มสโลนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเป็นสีขาว ข้างหลังจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็สีเหลืองนะ อันนี้เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ สีเหลืองอยู่นี่นะ อันนี้จะเป็นแบบมีแท็กนะคะ ก็มีแบบมีแท็กกับมีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ อันนี้ slow ทุกชิ้นนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพวกปังยักษ์นะคะ ก็มีสองชิ้นนะ นิ่ม slow ค่ะ มีสองชิ้นสีเข้มนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นราคาสุดท้ายค่ะ ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ มีมาสองตะกร้านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตะกร้านี้กันก่อนนะคะ อย่างแรกจะเป็นโรตีโทสต์ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีอยู่หลายหน้าอยู่นะคะ ชิ้นใหญ่นะ นิ่ม slow น่ารักมากเลยนะคะ นี่โรตีโทสต์แล้วก็จะมีเป็นปังโบนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กนะคะ ก็จะมีโบคาดอยู่นะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็มีเป็นปังปอนนะคะ แบบนี้นะ เป็นปังปอนคิตตี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลายเส้นนะคะ สโลว์ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็มีเป็นปังปอนคิตตี้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นปังปอนชินามอน คือมีหลายหน้ามากๆนะคะ พวกหน้าซานิโออะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างแรกเป็นปังปอนหน้าคิตตี้ค่ะ ก็อันนี้เรียกว่าปังปอนหน้าคิตตี้นะคะ อันนี้เรียกปังปอนคิตตี้นะ จะได้ไม่งงกันนะคะ นิ่ม slow ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีแท็กด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นหมีนะคะ หมีเบโตไม่แท้นะ นิ่ม slow ชิ้นใหญ่ น่ารักด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นโดนัทเบโตไม่แท้นะคะ เหลือสามชิ้นนะคะ อยู่ในแพ็กเกจค่ะ ก็อันนี้จะเป็นราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทตะกร้าแรกนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบตะกร้านี้นะคะ อย่างแรกจะเป็นปังยาวค่ะ ก็เอามาหลายชิ้นมากนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะชิ้นใหญ่นะ สโลว์ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นปังยาวค่ะ แนะนำนะ แล้วก็มีเป็นบันอิโมจินะคะ สโลมากนะคะ มาหลายหน้าเลยนะ ก็แล้วก็มีเป็นบัตบันค่ะ ไซส์จัมโบ้นะคะ ก็พวกนี้จะไซส์ประมาณนี้นะคะกำไม่มิดนะ แล้วก็มีเป็นบันหน้าตลก อันนี้ก็จะมีหลายหน้าแยกไปอีกทีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแซนด์วิชปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นนะคะ จะมีปังแผ่นเป็นหน้านี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าอะไรนะคะ สโลชิ้นใหญ่มากนะคะ อยู่ในแพ็กเกจ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยยืดนะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ ก็คือเขาทำตรงนี้มาหลายสีนะคะ ก็อันนี้สโลด้วยนะคะ กล้วยยืดสโลด้วย มันเป็นแบบว่ารุ่นใหม่เนื้อมันไม่เหมือนเก่านะคะ อันนี้มันจะนิ่มกว่าเหมือนกล้วยน้ำ แต่ว่ายืดได้ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคาหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ นี่นะคะสกุชชี่ไม่แท้ที่เอาเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะรีวิวคร่าวๆได้ไม่ครบนะคะ เพราะว่ามันมีเข้ามาเยอะนะ ก็อีกรอบนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อทักได้ที่ไลน์นี้นะคะ โคมนวันสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หรืออีกไลน์หนึ่งนะคะ naonaoshop ค่ะ N A O N A O S S O P นะคะ แล้วก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ว่าจะติดตามเราใน ไอ จี ดูรูปสินค้าได้ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ